ไอ้น้อย โอ้ยแม่ชนะว่ะ เดินตามมาแพ้ แพ้ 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 เอาเร็ว เต่ากับกระต่าย เต่ากับกระต่าย เต่ากับกระต่ายเร็ว เต่าแซงสิเต่า เต่าแซง กระต่ายเริ่มเหนื่อยแล้ว เต่าแซงแล้ว เต่าแซงแล้ว เต่าแซง โอ้ย กระต่ายนั่งพักบ้างกระต่าย เต่าเหนื่อย เต่าเหนื่อย ไปเร็วนะ โอ้ กำลังเดินมา แพ้ แพ้ แม่ถึงก่อน
เราว่าเราเคยมาแล้วนะ
เคยมานานมากแล้ว โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ ลงไปถ่ายรูป
มันเย็นมากเลย
นี่
โห เท่มากเลยลูก
โอ้ย หนาวเลย